วิธีการใช้งานแผนที่ดาวนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งวันและเวลาบนแผนที่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องหันหน้านะเราจะต้องเงยหน้าขึ้นนะครับ และยกแผนที่ดาวแหงนขึ้นในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นหันนะฮะทิศเหนือและทิศใต้ของตัวแผนที่ดาวให้ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้ของภูมิประเทศจริงนะครับ ซึ่งเราจะต้องรู้ว่าทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนั้นอยู่ทางด้านใดนะครับ โดยในแผนที่ดาวนะครับ จะเห็นสังเกตว่าทิศเหนือนะฮะจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนทิศใต้จะอยู่ด้านบนนะฮะทิศใต้จะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ดังนั้นนะฮะเราจะต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือเสมอนะครับ และก็ยกแผนที่ดาวขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ทิศของแผนที่ดาวก็จะตรงกับทิศของภูมิประเทศจริงนะครับ ตัวอย่างนะครับในการใช้งานแผนที่ดาวนะครับ สมมุติว่า <coughs> ครูตั้งนะฮะวันและเวลาในการดูดาวไว้ว่าเป็นวันที่ สี่ เมษายนนะครับ เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ครูก็จะหมุนตัวปฏิทินนี้นะครับ ให้วันที่ สี่ เมษายนก็คือจุดนี้นะฮะมาตรงกับเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ พอเสร็จแล้ว <coughs> นะครับ เราก็จะทำการหันหน้าของเราไปทางทิศเหนือนะครับ จะสังเกตนะครับ นี่คือแผนที่ดาว ทิศเหนือจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ทิศใต้จะอยู่ด้านบน ดังนั้นพอเราหันหน้าไปทางทิศเหนือและยกแผนที่ดาวขึ้นนะครับ ทิศเหนือนะครับ ตรงนี้ก็จะหันไปทางทิศเหนือของภูมิประเทศจริงพอดีนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาดูที่วงกลมนะในส่วนของวงกลมท้องฟ้านะครับ ซึ่งก็จะแสดงกลุ่มดาวต่างๆบนท้องฟ้าให้เราเห็นนะครับ ซึ่งนะฮะในการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆนะครับ เราก็จะบอกเป็นตำแหน่งจุดตัดของมุมอาซิมุตกับมุมเงยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะตัวอย่างนี้ก็จะแสดงนะฮะเราก็จะบอกว่าที่มุมอาซิมุตนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือเส้นนี้นะฮะเส้นนี้เส้นและมุมเงย หกสิบ องศานะครับ ก็คือจุดตรงบริเวณในวงกลมนี้นะครับ ตรงนี้เราพบกับกลุ่มดาวนะฮะกลุ่มดาวนายพรานนะครับ เราพบกับกลุ่มดาวนายพราน หรือนะครับที่บริเวณนี้มุมอาซิมุตที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับคือเส้นตรงข้างหลังนี้นะครับ และมุมเงยที่ หกสิบ องศานะครับเราพบกับกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ นะฮะกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้บริเวณจุดตัดที่มุมอาซิมุตเก้าสิบ องศา นะก็คือเส้นนี้ นะครับและมุมเงยที่ สี่สิบห้า องศา นะครับเราพบกับกลุ่มดาวสิงโต นะครับ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ครูตั้ง นะฮะวันที่สี่ เมษายนเหมือนเดิม นะครับแต่เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา นะฮะ เราจะพบ นะครับที่จุดตัดนะครับมุมอาซิมุตสองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับเส้นนี้สองร้อยเจ็ดสิบ องศาและมุมเงยหกสิบ องศานะครับในบริเวณนี้เราจะพบกับกลุ่มดาวราศีกรกฎ นะครับหรือกลุ่มดาวปูนั่นเองนะครับ ส่วน นะบริเวณนี้นะครับที่มุมอาซิมุตสี่สิบห้า องศานะครับคือเส้นนี้ นะจุดตัดแล้วก็มุมเงยที่หกสิบ องศานะครับเราจะพบกับกลุ่มดาวราศีกัน นะครับบางครั้งกลุ่มดาวอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกับบริเวณจุดตัดโดยตรงนะครับแต่อาจจะอยู่เยื้องออกมาก็ได้นะครับซึ่งก็อยู่เลือกอยู่กับเราจะนะจะเลือกที่จะบอกว่ามันอยู่ บริเวณจุดตัดบริเวณใดนะครับ ตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับอันนี้เป็น กลุ่มดาว คนเลี้ยงสัตว์นะครับกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ซึ่งก็จะอยู่ในบริเวณที่มุม อยู่ในมุม อาซิมุตที่สี่สิบห้าองศาและมุมเงยที่สามสิบองศา นะครับ จากนั้นนะครับขอให้นักศึกษาทุกคน ไปทำแบบฝึกหัด นะครับ ได้ที่ลิงก์นี้ นะครับและแผนที่ดาวนะครับนักศึกษาสามารถที่จะไปใช้งานแผนที่ดาวออนไลน์ ได้ที่ลิงก์นี้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับขอให้นักศึกษา ไปทำนะครับโดยระบบจะปิด นะฮะจะปิดไม่ให้นักศึกษาส่งงาน นะครับในวันที่ ตรงกับที่นักศึกษาเรียน นะครับโดยจะปิดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับสวัสดีครับ